แขนขามันมีไว้ใช้
<chuckles>
นะคะ
อืม
ใช้คำว่าไม่อยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สวยแล้วกัน
อืม
มันเซ็กซี่นะ
อืม
มีไว้
คือ
อืม
มันเป็นเรื่องของความเข้าใจแล้วกันบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจบางจุด
อืม
อะอย่างเช่น
อืม
ไม่ใช่แค่หน้าแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นคงเป็นแขนขา
อืม แขนขา
ก็จับฉีดหมดเลย
อ้อ
อันนี้หมอ หมอม้าคิดเห็นยังไง?
คือแขนขามันมีไว้ใช้
<chuckles>
นะคะ ดังนั้นน่ะ การที่เราแบบต้องมีการหยิบจับยกของ ยกมือขึ้นมาสระผม
อืม
ใส่ส้นสูง เดินเซิด ๆ ไป อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกอย่างเป็นการใช้กล้ามเนื้อหมด
ค่ะ
มันก็ต้องเห็นเป็นลูกกล้ามเนื้อได้บ้าง ซึ่งเธอจะบอกว่าสิ่งนี้ของฉันไม่สวยเหรอ
อืม อืม <chuckles> สวยอืม
มันสวย ใช่เก็บไว้ใช้นะคะ คือบางทีอะค่ะ การที่เราไปฉีดให้เขาทำงานไม่ได้อะ
อ๋อ
มันกระทบกับชีวิตประจำวันนะ บางคนมีแบบยกมือขึ้นสระผม
อืม
เงี้ย แล้วเมื่อย หรือบางคนที่ฉีดตรงบริเวณตรงเนี้ยเยอะอะค่ะ
อือๆ ค่ะ
แล้วสระผมเงยคอ อย่างเงี้ย เอากลับลงมา อย่างเงี้ย ไม่ได้ เมื่อยเขาต้องแบบหยุมหัวตัวเองแล้วเอาลงมา
อืม อือๆ
ซึ่งมันเอฟเฟกต์ต่อการทำงานในชีวิตประจำวัน หรือการใช้ชีวิต ดังนั้นถ้าเราต้องใช้ ให้เขามีไว้เถอะ
อืม
อืม
หรือไม่ถ้าอยากลดลงเหมือนที่คุณหมอแนะนำไปก่อนอันนี้
อืม
คือให้ดูแลตัวเองเนาะ
อืม
ออกกำลังกาย
อืมใช่ก็คืออาจ
หรือว่านี้ช่วยได้ไหมคะ?
จริง ๆ การออกกำลังกายมันก็เป็นเรื่องของการ ลีน เอาไขมันออก
อืม
ก็ช่วยได้ แต่ว่าในเรื่องของกล้ามเนื้อที่ปูดเป็นลูก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้คำว่าไม่อยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สวยแล้วกัน
อืม
มันเซ็กซี่นะ
อืม
มีไว้ I love
เลิศ